คนิคกระชับรูขุมขนแบบปลอดภัยและทำง่ายที่บ้าน รูขุมขนกว้างไม่ใช่แก้ไม่ได้ค่ะนี่ครูพิมมี่จะมาแนะนำกระชับรูขุมขนแบบ ปลอดภัยและง่ายค่ะ 1. ประคบ เย็น หลังล้างหน้าผ้าขนหนูที่สะอาดประคบน้ำ ไปแช่น้ำเย็นแล้วก็มาประคบที่ผิวสัก 1-2 นาที มันจะทำให้ผิวตื่นตัวขุมขนกระชับแบบธรรมชาติที่ 2 คือมาร์กหน้ามาร์กหน้าด้วยชาเขียว ก็จะช่วยได้มันจะช่วยทำให้ความมันส่วนเกินจากผิวลดลงได้ด้วยค่ะดูดสิ่งสกปรกออกจากผิวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยเทคนิคที่ 3 ก็คือใช้โทนเนอร์กระชับรูขุมขนใช้โทนเนอร์แปะลงบนใบหน้าแล้วก็ใช้มือประคบเบาๆทำเป็นเช้าและเย็นนะคะที่เราไปโดนแดดมาก็จะค่อยๆดีขึ้นผิวที่ไปโดนอนุมูลอิสระมาจะทำให้คอลลาเจนของผิวเราหายไป พอเรามาประคบเย็นมันจะทำให้ ผิวมีความ fresh หรือสดชื่นขึ้นและอย่าลืมนะคะที่สำคัญที่สุดคือต้องทากันแดดทุกวันค่ะดูแลผิวให้ถูกจุด ไม่รุนแรงไม่เร่งรีบแค่เราทำสม่ำเสมอรูขุมขนเราสามารถกระชับและเล็กลงได้ค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้า อาจารย์พิมมี่จะมาบอกว่าล้างหน้ายังไง สำหรับคนผิวมันค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ